เปิดเครื่องโดยที่ไม่ต้องใช้ปุ่ม power นะครับ เป็นวิธีง่ายๆ สวัสดีครับ ผมก็เจนายครับ วันนี้เราอยู่กันที่ J9 Channel นะครับ มีหลายคนนะครับทัก inbox กันเข้ามานะครับว่าเฮ้ยมือถือเนี่ยปุ่ม power เสียนะครับ แล้วจะเปิดเครื่องได้ไหมนะครับ จะเอาข้อมูลสำคัญออก หรือว่าต้องการที่จะใช้มือถือด่วนนะครับ ก่อนที่จะนำมาถึงมือช่างนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีในการเปิดเครื่องนะครับ โดยที่นะฮะไม่ต้องใช้ปุ่ม power นะครับ เพราะว่าปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันเสียอยู่นะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำของผมกันเลยครับ ไปดูกันเลยฮะ
อ่านะครับ หากมือถือเรานะครับ ปุ่มสวิตช์เปิดปิดเสียตรงนี้นะครับ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องตัว Oppo เอ สาม เอส นะครับผมหรือว่ารุ่นอื่นๆก็อาจจะทำเหมือนกันนะครับ วิธีง่ายๆครับ ให้เรากดปุ่มนะครับ volume นะฮะลดเสียงตรงนี้นะครับ ค้างไว้เลยนะฮะ กดค้างไว้เลยอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เราเสียบสายชาร์จนะครับ ให้เราเสียบสายชาร์จลงไปนะครับ เสียบปุ๊บนะฮะ กดค้างไว้นะฮะ กดค้างไว้อย่างนี้นะฮะ กดค้างไว้เลยครับ จนกว่าจะมีหน้าเมนูบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับ กดไปแล้วรอสักครู่นะฮะอ่ะ จากนั้นนะครับเขาจะเข้ามาเมนูตัว setting ตรงนี้นะครับ ให้เรากด เราสามารถกดจากหน้าจอได้นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วจากนั้นนะครับให้เรามาเลือกคำว่า reboot นะครับ reboot ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคำว่า reboot นะฮะ แล้วกดโอเคนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับเครื่องเราก็ จะ restart ขึ้นมานะครับหนึ่งครั้ง เพื่อเราเข้าไปใช้งานในตัวเครื่องได้ปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าปุ่มเราใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มข้างล่างนะครับ ปุ่มลดเสียงแล้วเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ แล้วเลือกในโหมด Setting เป็น Reboot นะครับ เราสามารถกดจากหน้าจอได้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอมัน reboot ขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่ะนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ เปิดเครื่องมานะครับ เดี๋ยวรอเข้าเมนูสักครู่นะฮะ นะครับ ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลทุกอย่างอยู่ครบ เครื่องใช้ได้ปกตินะครับผม อ่า โอเค ก็ไปลองทำกันดูนะครับ
อ่านะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการเปิดเครื่องโดยที่ไม่ต้องใช้ปุ่ม power นะครับ เป็นวิธี ง่ายๆก็ไปลองทำกันดูนะครับ รุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยฟังก์ชันนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันแต่ปุ่มนะครับ ปุ่มการเปิดปิดเครื่องนะครับผมต้องใช้งานเหมือนกัน และถ้าเกิดว่าปุ่มเสียเนี่ยเราจะมีวิธีการเปิดอย่างไรก็นำคลิปผมไปลองทำกันดูนะครับผมวันนี้ผมก็เจนายก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากหา smartphone รุ่นใหม่ๆนะครับผมรับรองว่าที่ เจ ไนน์ เรามีทุกรุ่นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาที่สาขาก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Line at เจ ไนน์ Phone และ Facebook เจ ไนน์ Phone นะครับ เรามีบริการส่งฟรีให้ท่านทั่วประเทศเลยครับผมก็อย่าลืมสั่งมากันได้นะฮะปลอดเชื้ออยู่บ้านนะครับ แถมได้มือถือ ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ